สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนทุกท่าน ทุกผู้ทุกนามทุกเพศทุกวัย อ่า สวัสดีค่ะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะ สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นการแรนดอมนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ เน้นย้ำนะ ใช้วิจารณญาณจ้าในการรับชมรับฟังค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะอืม มาดูกันเนาะ เออ มาดูกันให้ไพ่เล่าเรื่องนะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานดีๆ ร่วมกันนะ อ่า นี่ไง คนที่คือคนคิดถึงเนาะ คนนี้นะ สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญก็เป็นคนที่คุณคุ้นเคยล่ะค่ะ คนคุ้นเคย คนเข้าใจกัน คนเคยคอนแทคหรือปฏิสัมพันธ์กัน มีอากัปกิริยาเห็นไหม สองคนเนี่ยเขาจะใส่ส่งสายตาให้กัน แล้วก็มีเด็กอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีผู้ใหญ่นั่ง ก็เป็นคนในครอบครัว หรือจะเป็นสามีภรรยาคุณ คนรักคุณ คนที่คุณคุยด้วยอยู่ปัจจุบันนะคะ คนใกล้ใจใกล้คุณ อ่า คนนี้นะ คนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนใจดีนะคะ ชาวราศีพฤษภกันมังกรธาตุดินนะคะ คนนี้นะ เออ เขากับคุณเนี่ย จะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะ บางคนก็เป็นสามีที่เป็นสถานะพ่อแม่กันเฉยๆ เลิกลากัน แต่ยังเป็นห่วงเป็นใยกัน แต่ใจอะถึงจะเลิกกัน แต่ก็ยังมีความผูกพันให้กันเนาะ แล้วก็มีลูกน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจอยู่เนาะ แฟนกัน คนรักเก่าเนี่ย ก็ยังเนี่ยยังห่วงหาอะไรอาวรณ์ เขาเนี่ยดูแล้วเขาน่าจะทำงานในครอบครัวด้วยมั้ย สิบเหรียญเนาะ ครอบครัวงานกงสีงานในบ้าน งานอะไรที่มันเป็นธุรกิจในครอบครัวก็ได้ หรือเจ้านายที่มีบริวารหรือลูกน้องเยอะคนคนนี้นะ แน่ๆเขากับคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ เคย ชอบเคยคุยเคย มีอะไรที่มัน ทำร่วมกันมานะคะนะคะ จะอยู่แดนไกลได้ไหมได้เขาคนนี้หนักแน่นนะใจ ใจใจหนัก นะคะใจหนักแล้วก็เป็นคนที่ มีสติและปัญญาค่อนข้างดีมากๆคนที่คุณคิดถึงเนี่ยจริงๆแล้วในใจคุณก็คิดถึงเขานะคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณ แต่เหมือนมีกำแพงของหัวใจที่มันกั้นอยู่ จะด้วยกำแพงหรือ สถานะ ความเป็นอยู่ หรือระยะทาง บางคนก็ตัดจบกันไปแต่หัวใจก็ยังโหยหากันอยู่เลยเนี่ย เนี่ย มี นะคะแล้วก็ นิสัยใช่ไหมนิสัยใกล้ๆเคียงกันคล้ายๆกัน นะคะ มีนิสัยคล้ายๆกันใกล้เคียงกัน อืม ทั้งคุณและเขา นะคะเอออีโก้เหมือนกันแหละค่ะทำงานเยอะเหมือนกัน ชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุไฟ ใจร้อนเหมือนกันคล้ายๆกัน คือคุณกับเขาอะเป็นลักษณะที่มันเหมือนความสัมพันธ์ที่ระยะเวลาที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ยอมกันหรอกแต่เป็นห่วงเป็นใยกัน เขาก็พูดน้อยเนาะไม่ค่อยพูดเยอะสักเท่าไหร่แต่ใจร้อนเนาะอีโก้เยอะ เนี่ย คนคนเนี้ยเวลามีอะไรในใจมักจะไม่ได้พูดหรอกไม่ค่อยพูดให้เราหรือคุณได้รับทราบถึงปัญหา นะเนี่ยอยู่ในสถานะ คลุมเครือก็ได้หรือเป็น คิดถึงกันนะคะแต่ปากหนักไปหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ถ้า มีปัญหากันอยู่เนี่ย คุณกับเขาเนี่ยอยากจะกลับมาดีกันเนาะ ต่างคนต่างฝ่ายต่างคิดถึงกัน แล้วคนที่อยู่แดนไกลจากแฟนจากสามีภรรยาเนี่ยคิดถึงกันมากนะ เออ นะคะ เขาทำงานเยอะเนาะดูดิ แบกไม้เลยนะ สิบ สิบอัน ซึ่งงานอยู่เต็มโต๊ะเลยนะเวลาเนี้ยตอนเนี้ย ที่แม่หมอแรนดอมอยู่เนี่ยงานเขาก็ยังมีอยู่เลย นะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ย คือมันต้องทำวันต่อวันต้องให้เสร็จวันต่อวัน เออต้องให้เสร็จวันต่อวันใช่ปากหนักค่ะเป็นคนไม่ค่อยพูดหรอก ไม่มักจะไม่ค่อยแสดงออกถึงความในใจว่าตัวเองคิดและรู้สึกยังไงเนาะ ไม่ค่อยพูดปากหนัก อืม มักจะแสดงออก ภายในใจ หรือ แสดงออกถึงความ ความคิดอะ ไม่ไม่ ไม่แสดงออกให้เราได้รับทราบหรอกเพราะเขาเก็บความรู้สึกเก่งมากแล้วบางทีเราก็เดาใจเขายากคุณน่ะเดาใจเขายาก แต่ยังไง ก็แล้วแต่คุณก็ยังเป็นห่วงเขาเนาะ กรณีที่เป็นคนรักกันเนี่ยเป็นห่วงกัน แล้วคนที่กำลังต้อๆกันอยู่เนี่ยมองตากันเหมือนปลากัดหรือเหมือนปลาอะไรเงี้ย <laughs> คิดถึงกัน แต่ไม่มีความกล้าเนาะ หรือไม่มีเราตัวคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เรียนรู้ และรู้มีมารยาท ที่จะทักทายเขา ที่จะคุยหรือดีกับเขากลัวเขาจะหงุดหงิด รำคาญในตัวคุณ กลัวเขาจะไม่สนใจคุณหรือกลัวเขาจะไม่ ไม่มองอะไรแบบเนี้ย นี่คือตัวคุณนะคะนี่คือตัวคุณ นะคะ สังคมสภาพแวดล้อมเขาดีดีเนาะเนี่ย หาเงินตัวเป็นเกลียวเลย งานคือเงินบันดาลสุขให้กับเขาคนที่คุณคิดถึงเนี่ยก็ยังทำงานเยอะมากๆปากหนัก ปากหนักใจร้อนแต่มักแต่ก็ไม่ได้แบบพูด คำไม่ดีหรอกค่ะให้ใครได้รับรู้หรือให้ใครได้ทราบ เพราะเขาก็ รู้สึกว่าตัวเขาเองอะ ไม่ได้อยากเนาะ ไม่ได้อยากที่จะ ทำไม่ดี กับใคร ปัญหาทุกปัญหาเขาก็ว่ามีทางแก้ หลายๆอย่างที่ผ่านมาเขาก็ เป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนนั่นแหละค่ะเขาก็เลยไม่อยากจะใช้อารมณ์ร้อน พยายามจะมีสติ มีสติ กับคนรอบข้างด้วย และกับคุณด้วย อืม คนคนนี้ไม่เข้าหาใครง่ายๆนะ <laughs> บอกเลย ถ้าเขาคนที่คุณคิดถึงเนี่ยถ้าเขาไม่รู้สึกโอเคหรือมั่นใจ เขาจะไม่เข้าหาคนคนนั้นเลย เพราะเขารู้สึกว่าไม่โอเคอะฉัน ไม่โอเคกับ สิ่งที่มันเป็นแบบนี้ อืม นี่แหละค่ะคือเขาเนาะ ทำงานเยอะ ถามว่ามีใครบางคนเอาใจในเรนดอมไหมก็มีแล้วล่ะค่ะ เนี่ยเห็นไหมยังเชิงกันไว้ดูกันไว้ว่าจะเอายังไงเออต่างคนต่างยังเชิงต่างคนต่าง ไอตัวเขาเองไม่ต้องไปคาดหวังหรอกค่ะเขาไม่ได้มีความกล้าเข้าหาเราหรอก เพราะงานเงินเป็นหลักกับเขา ไม่เก่งเรื่องความรักหรอกค่ะถ้าเรื่องงานเป็นหนึ่งเลยคนนี้บอกได้เลยเรื่องงานเป็นหนึ่ง แล้วคนที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่หรอกค่ะ นะคะ ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ อาจจะทำงานเกี่ยวกับคนเยอะๆนะคะ กรุ๊ปแก๊งเพื่อนเขาเยอะๆ กินง่ายอยู่ง่าย คนนี้นะกินง่ายอยู่ง่าย ถ้าถ้าคาดหวังเรื่องความรักกับเขาอะค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งตอนนี้ เพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาจะไม่ค่อยได้กระเตื้องสักเท่าไหร่ คุณต้องไปจุดประกายหรือกระตุ้นเขานะ อย่าแอบ เออ ถ้าคุณกับเขาดีลกันหรือคุยกันหรือเขาเงียบไป เราต้องมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ย กระตุ้นเขาให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันยังมีตัวตนอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เออ ต้องกระตุ้นเขานิดนึง แต่จริงๆแล้วอะ คำว่าคิดถึงของเขาอะ มันก็เป็นในรูปแบบ คือเขาก็คิดถึงนะ บางทีเขาทำงานเขาก็ เขาก็คิดถึงคุณว่า เออ คุณทำอะไรที่ไหนยังไง มีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือคุณไม่สบายอกสบายใจอะไรหรือเปล่า มีใครทำให้คุณ ร้อนใจหรือลำบากใจหรือเปล่า เพราะตัวเขาเองเขาก็ เขาก็ใช้ความพยายามนะ พยายามที่จะ โฟกัส เออ โฟกัส พยายามที่จะดีตัวเองอะให้มันดีขึ้น เขาไม่อยากให้ ให้มีปัญหา อ่า ให้มีปัญหา ไม่อยากให้ สิ่งไม่ดี เออ สิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ระหว่างกับคุณหรือกับเขา มุมบางมุมเขาก็เรียนรู้นะ เขาก็เรียนรู้ เขาก็ศึกษา ตัวคุณเช่นกัน แต่เขาเลือกที่จะใช้ความนิ่งมากกว่าเฉย เพราะเขามีสติและปัญญาค่ะ เขาผ่านอะไรมาเยอะ นะคะ คนนี้ผ่านอะไรมาเยอะ ถ้าเขาจะพูดจะอะไรเนี่ย เขาต้องเคลียร์ เขาต้องชัดเจน หรือเขามีแพลนในชีวิตของเขาไว้ นะคะ เห็นไหม แบกรับปัญหาอะไรเยอะมากๆคนคนนี้นะ ซึ่ง ที่ผ่านมาก็ใจร้อน ปากจัดใจร้อนอยู่แล้ว แล้วเขาเหมือนตัวเขาไม่ได้ประสบผลความสำเร็จกับไอ้มุมหรือสิ่งที่เขาเป็น เขาก็เลยรู้สึกว่า ตัวเขาไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนี้เลย ตัวเขาอยากจะ enjoy อยากจะสนุกสนาน ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า นะคะ ถ้าอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาอะใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขเขาก็จะปล่อยผ่านไป มองข้ามไป ปล่อยผ่าน มีมุมบางมุม มีสิ่งบางสิ่งที่เขารู้สึกว่า ตัวเขาอยากจะ ปล่อยวาง จริงเขาอยากมีความรักดีๆนั่นแหละ จริงๆตัวเขาเองนะยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคนนี้นะ คิดถึงคุณตลอด เขาแค่รอจังหวะ อืม เขาแค่รอจังหวะที่จะเข้าหาคุณ ในที่ทำงานเขามีเพื่อนเยอะ สังคมเขามันบีบรัด เขาอยู่กับสังคมเขาต้องมีภาษี ต้องจ่ายสังคม อ่า เขาต้องจ่ายสังคม เขาต้องเรียนรู้กับการเข้าสังคม เขาต้อง เรียนรู้กับสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะปัจจุบันเนี่ย เขาก็ บางสิ่งบางอย่างอะเนาะ มันก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายๆอย่าง ปรับความสมดุลในใจ ปรับสิ่งที่มันเป็น อ่า เสริมมูลค่า หรือสิ่งที่มันเป็นอยู่นะตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าตัวเขาเองค่อยๆ ค่อยๆ พัฒนาและค่อยๆ เหมือนกับเขาค่อยๆเรียนรู้นี่แหละกับเรื่องของความรัก คิดถึงไหมก็คิดถึงแหละ คนคนนี้ได้หมดนะ เป็นสามี เป็นภรรยา เป็นคนที่คุณค่อนข้างที่จะเหมือน อืม อยากจะทุบจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดื้อ เออ ดื้อ แล้วก็นิ่ง มึน อึน คุณคิดถึงเขานะ แล้วคุณก็เป็นห่วงเขามากๆ คนนี้ นะ อยากให้เขา มีความสุข อยากให้เขายิ้มได้ในแต่ละวัน อยากให้เขา คอนโทรล อยากให้เขารู้สึกว่าตัวเขาก็ สดใส ในแบบฉบับของเขาหรือมุมที่เขาเป็น เพราะ เพราะว่าตัวคุณก็รู้สึกว่าตัวเขาอะ ถ้าเขาได้มีการปรับหรืออะไรได้มากขึ้นกว่าเนี้ย มันก็จะดีมากใช่ไหม ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ในมุมบางมุมหรือสิ่งบางสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ย คุณก็พยายามที่จะ มองใช่ไหม มองเขา มองเขา แล้วก็อยู่เคียงข้างเขานั่นแหละค่ะ ถึงแม้เขาจะ เขาจะนิ่งเฉย นิ่งอ่ะดีแล้วนะคะ เพราะว่าการที่เขานิ่งอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องทำให้คุณปวดหัว คุณจะได้มีสติหรือคุณจะได้ ทำอะไรได้ ได้ดีเยอะๆเนาะ คุณจะได้เรียนรู้หรือในสิ่งที่เขาเป็น เนี่ยเห็นไหม รักเขาอ่ะเราอ่ะ เออ รักเขาเป็นห่วงเขามากเลยคุณอ่ะ รักเขาเป็นห่วงเขามาก เข้าใจในแบบบริบทที่เป็น เห็นอกเห็นใจ มุมมองของความรักเนาะ เข้าใจในแบบบริบทที่เป็น เห็นใจ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันมากขึ้น พยายามที่จะใช้ใจของตัวเอง ให้มันมากยิ่งขึ้น เออ เนี่ย นี่คือตัว นี่คือตัว ตัวคุณ เข้าใจเขา เพราะเขา ก็เป็นคนที่ขี้เหงาอะ ดูแล้วเนาะ ไอ้ปากหนักไม่พูดอะไรอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย อืม แต่ตัวเขาก็มีความต้องการนะ ทางด้านเรื่องความรักอะดูดิ ถึงเขาจะอยู่กับเพื่อน หรือเขาจะอยู่กับใครเนี่ย เขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้แฮปปี้สักเท่าไหร่หรอก เพราะเขาเป็นคนที่เก็บตัว คนนี้เก็บตัวเนาะ มี อยู่สังคมต้องจ่ายเยอะใช้เงินเยอะ จ่ายกับสังคมจ่ายกับลูกน้องจ่ายกับหน้าที่การงานเออหรือจ่ายกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ตัวเขาเองต้องบอกว่าต้องบอกก่อนว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็พยายามที่จะ ที่จะที่จะ เขาเรียกว่า ที่จะมีความสุข เออที่จะมีความสุข ที่จะ ดีดตัวเอง ตัวเขาก็รู้นะว่าคุณนะอยู่เคียงข้างแต่เขาก็ยังเหมือนแบบยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากเนาะ เราต้องค่อยๆคือไอ้สิ่งที่คุณทำตรงเนี้ยมันมันถูกต้องแล้วมันดีแล้วเพราะว่าคนคนนี้นะคะจะก้าวกระโดดไปที่เขาไม่ได้ค่อยๆ ต้องค่อยๆค่ะต้องค่อยๆ I love you เนาะ ต้องค่อยๆก้าวกระโดดหรือดีดออกไป มันมันเหมือนแบบ เห็นไหม คนที่นิ่งๆเนี่ย คนที่ดื้อๆเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็คิดเยอะนะ เขาก็คิดเยอะ คิดว่าตัวเขาเองอะ จะทำยังไง ที่จะก้าวผ่านตรงนี้ไปให้ได้ ถึงเขาไม่พูดเขาก็ยังมองคุณเขาก็ยังคิดถึงคุณ จะเป็นคนรักเก่าหรือจะเป็นคนเดิมคนดีของคุณก็คนนี้แหละค่ะคุณก็คิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณแต่ความคิดถึงของคุณอ่ะมันเป็นชัดเจนมากๆเนาะ คุณแสดงออกอย่างชัดเจนแต่ตัวเขาไม่ไม่ค่อยที่จะแสดงออกสักเท่าไหร่ เก็บ เงียบเก็บงันความรู้สึก ต้องรอให้เรากระตุ้นอ่ะเหมือนเราเป็น safe zone ไปไขกุญแจในตู้เซฟไหมเออ แล้วบอกให้เขารับทราบ เพราะเขาเป็นมนุษย์ถ้ำอ่ะเหมือนแบบ <laughs> ความรักอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมันมันไม่ค่อยเหมือน รู้เหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่ล่ะค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรมากล่ะค่ะเกี่ยวกับความรักของเขาอะเนาะ เขาไม่ค่อยได้รู้เขาไม่ค่อยรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงเขาจะต้องอยู่ยังไงหรือเขาจะต้องไปยังไง คือเขาไม่ได้รู้ว่าตัวเขาจะต้อง ทำยังไงถึงจะก้าวกระโดดหรือวิธีไหนจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น Queen of Wands ก็คือตัวเขาเองก็ดิ้นรนหรือก็ active อยู่เสมอ นะคะตัวเขาก็ดิ้นรนหรือ active อยู่เสมอ มันมีใจความสำคัญในตัวเขา กำลังที่จะปลดเปลื้องพันธนาการจากสิ่งที่หรือในมุมมองที่เขาเป็นน่ะ อืมตัวคุณทำให้เขา สดใสขึ้น ตัวคุณทำให้เขารู้จักเรื่องความรัก ถึงเขาจะไม่พูดนะคะคนคนนี้ ตัวอยู่ไกลแต่ใจคิดถึง นั่งเหม่อลอยอยู่ตอนเนี้ยพันธนาการเรื่องความรักหรือแรงปรารถนาของความต้องการมันมี นะคะคนเราอ่ะพอมันไม่ได้อยู่ใกล้กันใช่ไหมมันก็จะมีแรงมันก็จะมี สิ่งที่มันกระตุ้นตัวเอง เขาเป็นคนที่ถ้าเขารักหรือเขาจะทบทวนถึงตัวเองนะทบทวนถึงปัญหาตัวเองว่า ไอ้สิ่งที่มันเกิดกับเขาอะมันเกิดจากความรักไหมหรือมันเกิดจากความเสน่หาจากตัวเขาเอง อืม นะ เขาเป็นคนที่ไม่ได้รีบร้อนไม่ได้รีบร้อนเลยเขาพยายามค่อยเป็นค่อยไปกับทางด้านเรื่องความรัก เขารู้ถึงการรอคอยรู้ซึ้งถึงมูลค่าของความรัก รู้ว่าถ้าเขาจะมีรักดีๆอ่ะเขาก็ต้อง เขาก็ต้องมีรักที่มันสมบูรณ์แบบจริงๆรักที่ไม่ต้องตามหารักที่ไม่ต้องดิ้นรน รักที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม รักที่พยายามที่จะดีดตัวเองขึ้นไป ตรงเนี้ย เออเขาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ตัวเขาเองนะค่อยเป็นค่อยไป อืม มันมันมีหลายอย่างแหละกับในชีวิตเขาเนาะในชีวิตเขามันมีหลายอย่างที่ บางทีตัวเขาก็มันพูดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักอาจจะผิดพลาดผิดหวังเรื่องความรักมาก็ได้ มันก็เลย เปิดให้ใครได้รับรู้รับทราบไม่ได้หรอกถึงความรักที่มันมี บางทีไอ้ความรักที่มีมันก็ยังรวมไปถึง สิ่งที่มันเป็นณปัจจุบันด้วยก็ได้ นะคะอยากจะ มั่นใจชัวร์ป้าบชัวร์เลยว่าเขาอะดูแลใครที่เข้ามาในตัวเขาได้แล้ววันนี้ไอ้สิ่งที่เขาคิดถึงเขาก็พิจารณาว่า ทำไมเขาถึงคิดถึงมันต้องมีสาเหตุที่ทำให้เขาคิดถึง ถ้าเขาคิดถึงคุณแสดงว่าตัวเขาหรือใจเขานะมันปักหลักอยู่ที่คุณใช่ไหมอันนี้เขาพิจารณาอยู่นะคะ คือสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ว่าเออ มันก็ มีอะไรหลายๆอย่างเนาะที่ที่ในตัวเขาเองก็ควรที่จะ ที่จะ love you หมออาร์มจ้ะ ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้เนี่ย I love you อะนะคะที่ควรที่จะพัฒนาตัวเองคิดถึงอย่างเดียวไม่ได้แล้ว <laughs> คิดถึงอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะมันขัดแย้งในใจเหลือเกิน เออมันต้องแสดงตัวตนไหม นะคะ มันต้องแสดงตัวตนใช่ไหมอ่ามันต้องแสดงตัวตน นะคะมันต้องแสดงตัวตนกับ ออกไปใช่ไหม ค่ะ ถ้าไม่แสดงตัวตนเนี่ยเขาตัวเขาเองก็จะไม่ได้คุณหรอกเพราะว่าตัวคุณเขารู้ว่าสังคมสภาพของคุณมันเยอะเขาเป็นคนที่เก็บตัวเองมากเกินไปเนี่ยจากไพ่เนี่ย บางทีเขาก็ไม่ได้มีความสุขเนาะแต่เขาก็ต้องทำเพราะว่า ถึงเขาจะต้องการมากแค่ไหนอ่ะเขาก็ต้องเอาหน้าที่การงานเขาก่อนเนาะ บางทีเขาก็อยากจะมาหาคุณเหมือนกันแหละแหมอยากจะเจอกันเหมือนกันแหละ แต่ขอเคลียร์งานก่อนไหมขอดูงานดีลงานก่อนเนี่ยเห็นไหมหยิบยื่นความรักให้ ก็รักเหมือนกันก็คุยเหมือนกันไอ้สิ่งที่คุณทำตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วอะค่ะที่คุณ แสดงถึงความรักให้กับเขา ให้เขาได้รับรู้ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะ คุณรักเขานะ คุณ คุณเอ็นดูเขานะ คุณเป็นห่วงเขานะ อย่างเงี้ย เข้าใจได้ บอกไว้เลยว่าเข้าใจได้ อะไรที่มันพัฒนาอะไรที่มันมี ที่มันส่งเสริมกันในใจอ่ะ ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดี ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ ถือว่าดี ค่อยๆพัฒนาไป เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง มันจะบอกว่ามัน มัน มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่างหรอก ถ้าเราเข้าใจบริบทของความรักอันแท้จริงเลย เราจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วอะความรักมันก็อยู่แค่นี้ ตัวเขานะ เออ เย่อหยิ่งทะนงตัวไม่ดี เกี่ยวกับเรื่องความรัก คุณทำให้เขารู้ว่าการที่จะมีรักดีๆ ก็ต้องเข้าหาฝ่ายตรงข้าม ความคิดถึงของเขานะ มันเกิดจากตัวเขาเองด้วย แล้วก็ตัวเขาอะมันผุดคิดขึ้นมา ความคิดถึงของเขามันเกิดจากตัวคุณด้วย คุณทำให้เขาจากคนที่ไม่มีความสุขเลยกับเรื่องความรักอะ รู้ว่าความสุขของความรักเป็นยังไง อยากมีครอบครัว อยากมี แฟมิลี่ อยากมีอะไรที่มันไปกับคุณ อยากหยิบยื่นให้กับคุณ แค่รอจังหวะ คนหน้านิ่งๆเฉยๆ หรือคนกวนๆคนนี้ เอาแต่ใจคนนี้ เขาก็มีวิธีการในการคิดของเขาเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวคุณมันไม่ได้เร่งรีบอยู่แล้ว ตัวคุณไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ สำหรับตัวคุณเองเนาะ ตัวคุณเนี่ยมันแฮปปี้อยู่แล้วอะ มันเหมือนแบบก็รักเขาเนาะ ก็เป็นห่วงเขา ก็คิดถึงเขา แต่ไม่ได้เหมือนว่าตัวคุณจะไปล้ำเส้นกับชีวิตเขาเนี่ย คือตัวคุณ สิ่งที่เขาชอบนะคะ เขาก็คิดถึงคุณนะ คนที่คุณคิดถึงอะ คุณคิดถึงเขา คุณเป็นห่วงเขา คุณอยากดูแลเขา และเขาก็อยากดูแลคุณ แค่รอจังหวะแค่นั้น แค่รอโอกาส รอจังหวะ แค่รอเวลากันแค่นั้น เขาเชื่อเรื่องบุญและกรรมดวง เชื่อเรื่องพรหมลิขิต เชื่อเรื่องจักรวาล ถ้าเขากับคุณใช่เดี๋ยวมันจะเหวี่ยงให้มันเจอกัน แล้ววันนี้มันก็จริงๆ เขาก็อยากจะเก็บรักษาตรงนี้ไว้เนาะ เออ นะคะ พลังงานของคุณกับเขาเป็นพลังงานที่ตรงกัน เป็นพลังงานที่ฟังแล้วมันสบายนะ จริงๆแล้วอะ คนอ่านก็รู้สึกว่า อืม คนนี้เป็นคนที่ค่อยๆ ค่อยๆเนาะ เขาไม่ได้ที่อยากจะแสดงตัวตนอะไรมาก ค่อยๆ ค่อยๆ เขาเป็นคนแบบมองแล้วเขา เขามีชั้นเชิงอะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาจะเข้าหาคุณ เขาจะต้องทำยังไง วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มีคนคิดถึงคุณ เขาก็คิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา บอกรักกันดีกว่าค่ะ นะคะ โอเคเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกท่าน ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้เจอความรักดีๆนะคะ แฮปปี้แฮปปี้ค่ะ